สวัสดีค่ะทุกคน One Day with my mom ค่ะ หอมมาก น่ารักมาก เด็กญี่ปุ่น เอ้ยบรรยากาศมันได้อ่ะช่ำ
แม่อาจจะแซ่บกว่านิดหน่อยนะ
โอ้คุณแม่เมื่อกี้แปะป้าว่าเท่าไหร่นะ125
120
แต่ว่าตอนเงินมาก็คือตกโลละ
170 บาทเจี๊ยบ
เออ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กันที่ช่องของ Jeep Jirapa ค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็อยู่กับแม่1 วันค่ะ แล้วก็เราจะไปกินอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนแซ่บๆอย่างเราเราก็ต้องมากินของแซ่บๆใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่สิคะ
เออโอเค วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้าน
แซ่บโพดโผ
เออแซ่บแซ่บเหมือน
แซ่บเหมือนคุณแม่เลยค่ะ
เลิศค่ะไม่ต้องสงสัยนะคะว่าลูกได้ใครมานะคะ ก็ข้างๆเต็มๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มากัน2คนนะคะ เดี๋ยวเราจะกินอะไรบ้างนะคะ รอดูกันเลย
โหไวมากเลย
ไวมาก ไวมาก อาหารทยอยมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้างนะคะ ก็มากัน2คนนะคะ ก็สั่งไปไม่กี่อย่าง อาหารทยอยมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลองชิมกันเนาะ
มาแล้ว โอ้
นั่นแหละวางอ่ะ
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
เออ
แซ่บมาก
เออ นี่นะคะมานี่สดสด อืมเป็นไง
ๆสมคำล่ำลือ
เออสมคำร่ำลือนะจ๊ะ
นะ
โอเค ปลาร้าคือหอมนัวมาก
ดูเทียบกับหน้าคุณแม่นะคะ คือแบบใหญ่มากใหญ่มาก <laughs> หอมมาก น่ารักมาก เด็กญี่ปุ่น เค เด็กญี่ปุ่นเวอร์ เอ้ยบรรยากาศมันได้อะแม่น่ารักว่ะ น่ารักเนี่ยตัวเล็กตัวนิดเดียวดูดิ ว้ายแต่งตัวน่ารักมากเลยอะ
ว่าไง
แซ่บเวอร์
เออ
หันหน้ามาหน่อย อุ้ยสวย ว้าย เลยเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่สำหรับร้านนี้ สุโขย เป็นไง
แซ่บสมชื่อเลยแซ่บโคตรโห
แซ่บ แต่ก็ยังแซ่บสู้เราสองคนไม่ได้อะเนาะ
โอเค
<laughs> ก็เนาะนะคะเดี๋ยว
แต่ แม่อาจจะแซ่บกว่านิดหน่อยนะ
โอ้ ก็นะคะ ก็นิดนึงเขายอมกันไม่ได้แม่ลูกคู่เนี่ยนะคะ ก็จริงๆคืออาหารโดยรวมอร่อยมากเนาะคุณแม่อร่อยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะสั่งอะไรมา
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ถามว่ามาซ้ำไหม
มานะ
มา
<laughs>
แล้วก็คือราคาก็สมเหตุสมผลนะคะ
โอเค
ไม่ได้แบบแพงโดดมากไปนะคะ แล้วก็อร่อยทุกอย่างเลย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ชะดาแปลงร่าง <laughs> แปลงร่างเฉย โอ้ย แน่ แปลงร่างฉ่ำคุณนาง ไม่ถึง10 นาที เลิศ เลิศ
แปลงร่าง2 นาทีแค่นั้นแหละ
2 นาทีก็ได้ <laughs> เจนเจน มาโผล่ที่ไหนคะ
บิ๊กซีค่ะ
บีซีที่ไหนคะ
บิ๊กซี วิทยอยุธยาค่ะ
โอ้บิ๊กซีอยุธยานะคะ ก็มาช้อปปิ้งวันนี้เผอิญว่าข้างหน้าเขามีงาน เดี๋ยวเราก็จะไปเดินตลาดนัดกันใช่ไหมคะ
ใช่สิคะ
ดอกไม้พวงมาลัย คนงามๆก็ต้องคู่กับดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนงามๆ
หนูกินบ้างไหมลูกฮะ
แม่เมื่อกี้แบบไปว่าเท่าไหร่นะ125
120
120แต่ว่าทอนเงินมาก็คือตกโลละ
170
เป็นไงแซ่บเลิศ
หวานเจี๊ยบ
กลับจากอยุธยาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
วัดสุธาดลค่ะ
จังหวัด
อ่างทองค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่งานวัดนะคะ ทุกคนเสียงจะค่อนข้างดังนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินจิ๊บมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานนะคะ แล้วก็เรามาช้อปปิ้งกันต่อเนาะ
โอเค
โอเคโอ้โหแสงโอ้ ไล่ซื้อทุกร้านเลยไหมคะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
กระตุ้นเศรษฐกิจ และเราก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเราก็ได้ของกินมา ช่ำๆขนมเบื้องจ้ะน้ำตาลจุกๆ ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกด
ไหล
ไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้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 นะคะ ให้พวกเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเอาของเต็มมือของเต็มมือ บ๊ายบาย